ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาโหลดเกม Ark Mobile นะครับสำหรับมือถือระบบ Android ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับที่ใช้มือถือระบบ Android แต่ไม่สามารถนะครับที่จะโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับดังนั้นวันนี้พี่การก็เลยจะมาแนะนำวิธีการโหลดให้นะครับน้องๆก็สำหรับมือถือระบบ Android นะครับเกม Ark Mobile นะครับได้ทำการเอาออกจาก Play Store ไปแล้วทำให้เราไม่สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งมารู้จักเกมนี้หรือว่าได้ลบเกมนี้ไปแล้วนะครับบางคนเนาะแต่อยากกลับมาเล่นอีกก็หาวิธีโหลดไม่ได้นะครับดังนั้นวันนี้พี่การก็เลยมาแนะนำวิธีการโหลดนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็วิธีที่เราจะโหลดนะครับเกมนี้นะครับได้นะครับเราจะต้องเข้ามาที่ Play Store นะครับหลังจากที่เข้ามาที่ Play Store ให้น้องๆนะครับเข้าไปพิมพ์ค้นหาในแอปที่มีชื่อว่า ที เอ พี ที เอ พี แบบนี้เลยนะครับหลังจากที่น้องๆพิมพ์ไปแล้วนะครับรูปร่างของแอปก็จะเป็นรูปหน้าตุ๊กอ่ารูปหน้าอ่าอะไรเนี่ยรูปหน้าเขียวตัวสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูนี่นะครับแอป ที เอ พี ที เอ พี นี่เลยนะครับน้องๆเป็นรูปไอตัวเขียวเนี่ยไอหัวหน้าเขียวๆกับหน้าน้ำเงินแล้วก็หน้าชมพูเนี่ยหลังจากนั้นให้น้องๆนะครับติดตั้งเข้ามาเลยนะครับในกรณีที่ติดตั้งแล้วนะครับเมื่อน้องๆเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับตัวเกมนะครับก็จะให้เรานะครับสมัครเป็น ไอ ดี นะครับเข้ามานะจะสมัครเป็น Gmail ก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆนะเมื่อน้องๆเข้ามาในแอปแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยก็จะมีเกมนะครับมากมายนะครับเยอะแยะมากมายให้น้องๆได้เลือกเลยนะครับแต่ในกรณีที่น้องอยากจะเล่นเกม Ark Mobile นะครับให้น้องกดไปที่แว่นขยายด้านขวาจอบนไอจอบนมุมสุดเลยนะครับแตะไปปุ๊บเมื่อแตะเข้าไปนะครับมันจะขึ้นเกมแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้น้องๆได้แบบเห็นนะโอเคครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับน้องๆก็กดพิมพ์ไปเลยนะครับว่า A R K เท่านี้นะครับเกม Ark ก็จะขึ้นมาเลยนี่เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้น้องๆนะครับกดรับนะครับหรือว่าดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับเมื่อน้องๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะสามารถเข้าไปเล่นนะครับเกม Ark ได้ตามปกติเหมือนเดิมตามแบบฉบับต้นเกมเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับที่มาของการดาวน์โหลดเกม Ark Mobile นะครับสำหรับน้องๆนะครับที่เกม Ark หายไปแล้วนะครับอยากจะโหลดมาเล่นใหม่นะครับก็นี่เลยใช้วิธีนี้ในในการโหลดได้เลยนะครับน้องๆมีเกม Ark Ascendant ด้วยนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะโอ้โหหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นในของ พี ซี นะครับส่วนของ พี ซี นะครับส่วนของ Android ก็นี่เลยที่พี่การแจ้งให้ดูเลยนะครับอันบนนี้เลยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่เลยเกม Ark Mobile นะครับสามารถกดรับดาวน์โหลดได้เลยนะฮะน้องๆแบบนี้ง่ายเลยนะครับน้องๆในแอปนี้บอกว่ามีเกมเยอะมากมายโอ้เสียงดัง <laughs> โอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับกดรับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับมือถือระบบ Android สำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับมาแนะนำแค่นี้นะหวังว่าน้องๆจะโหลดกันมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วมาเจอกันในสงครามไดโนเสาร์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ